ทำนายความฝัน ฝันเห็นหน้าอกผู้หญิง หรือฝันว่าได้จับได้ลูบคลำเนี่ย แปลว่าอะไร ได้จับนมได้ลูบคลำเนี่ย เป็นความฝันที่ดีในเรื่องการเล่นหุ้น การเล่นหวย มีดวงเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค มีโอกาสที่จะเล่นหุ้นเล่นหวยได้กำไรดี ได้เงินดี จะได้กำไรได้เงินจากการเล่นหุ้นเล่นหวยเนี่ยเยอะ นะคะ ฝันว่าจับหน้าอกเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ การ หกล้ม หน้ามืดนะคะ หกล้มบ้านหมุน ฝันเห็นหน้าอกผู้หญิง เลขนำโชค 9 1 1 9 2 0 0 2 2 0 0 2 ค่ะ แล้วก็ 9119 ค่ะ